หนูดูค่ะหนู
ครูตั้งเรียนไหน
ไม่อยากเล่นหนู
ไม่บอก
เราอยาก
ก่อน
เดี๋ยวให้เราเล่นก่อนเลย
ไม่บอก
ลูกหัว
น้องไม่เสียง
มา
น้องบอก
ดัง แต่ถ้าเจอครูแล้วจำครูไม่ได้ก็
ถ้าหนูเล่นอยู่ก็กลัวสิ
ผมจำครูได้แต่ว่าผมไม่บอก
เพราะครูไม่ไฟที่แก้มไงครูเป็นสอนเทควันโดเลยเหรอ
เพราะว่าเวลาครูออกข้างนอกครูจะไม่แต่งหน้าแล้วเด็กก็จำไม่ได้
นี่
ครูใส่แมสใส่แว่นตาครูใส่แมสใส่แว่น
ครูสอนวิชาอะไรอ่ะ
ครูอันนั้นด้วยครูไอโม่งรู้จักหรือเปล่า
คุณครูครับอี
รู้จักไอโม่ง
คุณครู
ไม่รู้จัก
สอนวิชา
เฮ้ยน้องน้องน้องทำแบบพิเศษ
แว่นตาแล้วกันเพราะครูชอบใส่แว่นตา
ก็สอนวิชาคณิตเหมือนเดิม
เฮ้ยผีกระสือหน้าแบบนี้
ครูสอนวิชา เลยเหรอ
แค่นี้
โอ้ย
ดูดูดูทำแบบพิเศษ
หน้าแบบใจ
ถ้ามันหลงลูก
เฮ้ย
นี่ดูดูดู
ที่ต้มหูด้วย
เออ
เพราะต้มหูเหมือน
เดี๋ยวครูเปลี่ยนอันใหม่
ไม่เชื่อ
ไอ้อะไรไอ้มันไอ้ทุงทุงมันทุงทุงเสา
ก็มองแค่แว่นตา
เดี๋ยวครูเปลี่ยนแว่นใหม่ด้วย
อ่ะ
ไม่เชื่อ
น้องน้องน้องดูดูภาพพิเศษ
เพราะครูไม่ใส่ตาแล้วนะครูไม่การแบบ
เฮ้ยค้นหาดูไหมกด
นิดนิวนิดนิว
ค้นหาน้องน้องดู
ครูก็เสียเงินเปล่าๆสินะครู
ดูนะ พี่ใส่แบบนี้ใช่ไหมดูดูคนนี้ก่อน
อะไรนะ
ครูก็เสียเงินเปล่าๆสิ
อี นี่
มีแว่น
อุ้ยทำไมไม่ได้วะรอบนี้
ครูมีเงินเยอะครูสามารถตัดแว่นใหม่ได้เป็น10
ไม่เชื่อ
อันเลย
น้องนับเต้ไหมพี่หน่อยกับพี่คนนี้
ไปถึงพันไหม
เอเอเอ
เคนะ
เกินจ้ะ
เคนะ
เอเอ
ฟรี
ไม่ค่อยเชื่อ
มีเป็นล้านเลย หัว
เริ่มเกม
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่ม
น้อง นับแต้มให้พี่หน่อย
คือเริ่ม
ใหญ่เลี้ยงไอติม
เพ เริ่มเลยครับเพ
เป็นเส้น
หนึ่งปา
หนึ่ง
แต่น้องเรา
สอง
ทั้งวันนะ 5 โมงเลยเหรอแล้วน้องกลับ
สามจืดเจือ
เอ้า ไปหาผีกระสือหน่อยอยากดูหน้าตาผีกระสืออะ
เป็นบ้านของพี่
กระสือหน้าม้าผู้หญิง
หน้าหมาเมื่อกี้
สี่
อย่าให้วิ่งนะถ้าวิ่งเมื่อไหร่
ห้า
อืม
อ๋อ
ฉันเล่นเสียฉันไม่กลัว
หก
เฮ้ยดูเห็นเหรอ เป็นอยู่วิเชียรชมหรืออะไร
อันนี้ฉันไม่กลัวเฮ้ยคือ111คืออะไร
7 แล้ว 8
คืออะไรเหรอ
9
เฮ้ยเราไปห้องที่มีทีวีไหมมันจะได้
โอ้ยอย่าไอใส่อย่า
เอ้ยไม่เกลียด
ไปห้องที่มี
ก็บอกแล้วให้ปิดปาก
ไปที่ไปปิดปาก
จะขอบ
โดนนั้นไม่เล่นเหรอ
เชิญ
ไปห้องที่มี
ไปข้างล่าง
อาจจะเป่าแบบ
อุ้ย
กับพี่เป็นใครกลับก่อน
ดู จะไปหากระสือ
เฮ้ยไปที่ห้อง
ไป
น้องอีกแล้ว
นี้เลย
น้อง
ออเต
ใช่
นายเร็วเดี๋ยวฝนตกแล้วลูกฝนตกแล้ว
เดี๋ยวไปหากระสือก่อนเอออเตอยากบอก
ลืมแล้ว
ตกลง
ดูน้อง
ไม่เห็นไม่เห็น
น้องนายตกลงไปกับคุณบีมไหม
ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นขอดูหน่อยขอดูอีก
ไม่เอาเดี๋ยวมันโผล่ที่ห้อง
ทีวีมันจะติด
ทีไม่อยากดูอยากดูว่ามันเข้าห้องยังไง
ทีวี มันเฮ้ย เฮ้ยน้องอุ้ย
นะ
ไอ้นี่เราบวก10เลยบวก 10 เลย
ขอเล่นหน่อย บอกสิบ
นี่ถ้าพี่อยู่ปไหนแล้วเนี่ย
ไปอย่าเพิ่งไปนะเราให้ทีวีดับก่อน ให้ทีวีดับก่อน
พี่ระวังนะพี่ระวังนะ
ทีวีดับก่อนครับ
เก เกทีวีเกเกเก
วิ่ง
เก
วิ่ง
เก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 
เมื่อไหร่ที่เฮ้ยมาดิมานี่มาจะ
เกเก
ไปแล้ว
เกเกเก
ดูได้ไหม
โอ้อดไปบ้านกิจเลยอะดิ
มาอยู่ชั้นบนสุด
ไป ด้านดินไปใต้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 ดิน
ถ้าเกิ ดว่ามา ถ้าเกิดมาถ้าเกิดมา
กลัวสุดๆเลยอันนี้
อดไปบ้าน
อย่าน้อง
นี่
พี่กลัวอยู่
เราเตียขยับหน่อยเรานั่งด้วย
วิ่งเหรอไม่มี
ป้ากินเสร็จยัง
เฮ้ยไปห้องนี้เลยไปห้องนี้เร็ว
นี่อยู่ไหนอ่ะ อยากเจอผีกระสือแล้วเราก็ลงมาข้างล่างแล้วเราก็เจอ
ห้องนี้ไม่มี
ไม่ใช่หมายถึงใครพูด
มีถุง
กินเสร็จยังเอาไป
พี่ต้อง
กี่อันแล้ว8
เตรียมอยู่โรงเรียนอะไร
เอาไปทิ้งถังขยะ
โอเคอยู่ชั้นบนตอนนี้
โรงเรียน ฮะโรงเรียน
มันกำลังลงมา
อยู่โรงเรียนพี่เชียนชมไหม
มันลงมาแล้ว
อ๋อ
เธออยู่โรงเรียนอะไรอะ
มันลงมาแล้ว
หวังดี
ลงชั้นไหน
หวังดี เฮ้ยน้อง
มันใต้ดิน
อยู่หวังดี
มันมาแล้วพี่มันมาใต้ดิน
เฮ้ย
มา
เดี๋ยวให้เราเล่นกันไปเดียว กินยาคุมเธอไม่ต้อง
ระวัง ให้ผีกระสือเข้าห้องเลย เข้ามาได้จริง
จุ๊บหายแล้ว
โอ้ยขอโทษ
ผีกระสือเข้าห้องเข้ามาได้จริง
ใคร ใครเห็นหน้ามันไหม
เออน้องดู
น้อง ผม
มีเน็ตไหม
นะน้องจับน้องดูนะ
นี่
หมา
เดี๋ยวนะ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 
ขอดูด้วยเปียม
เห็นหน้าไหม
เมื่อกี้
เห็นหน้าไหม
ให้เก็บเดี๋ยวต้องดู
เก็บ มันอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้เข้าห้องไม่ได้เดี๋ยวมันมา ต้องรีบ
มันหลอกใช่ไหม
พี่
บอกเพื่อนสิว่าขอทางหน่อยค่ะ
ไปตรงนู้น ตรงนู้นเลย ไม่มี
เฮ้
ไปขอโทษเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอุ้ยประตู
ขอโทษกระเป๋า
น้องลอง
นี้
นะคะ
ถ้าน้องหล่นก็คือได้
อุ้ย หนึ่ง
บอกกระเป๋าว่าขอโทษค่ะบอกกระเป๋า
อย่าไปหาไอ้ตัวนั้นอีกอ่ะ
ตาต้าบอกกระเป๋า ขอโทษค่ะ
คือแบบตลกดิ
หนึ่ง
ไม่
สอง
ได้ตั้งใจค่ะ
เออ
สายฟ้านั่งยิ้มอยู่
มันหลอกใช่ไหม
มันหลอกเราว่า
เราไม่ข้ามอีกแล้วนะคะ
ไปดีกว่า
ดูนัด
ไม่ข้ามอีกแล้วนะคะบอกกระเป๋าสิ
เรียกวินมัน
เมื่อกี้
ว่าน้องจะไม่
หนึ่งมันอยู่ไหนอะดูไหม
สองแล้ว เราต้องดูห้องนี้ก่อนอุ้ยมีเอ๊ะ เมื่อกี้เห็นมันบอกว่าอยู่ในเมื่อกี้เราเห็นอ๋อ
หนึ่ง
เมื่อกี้มันบอกว่ามันอยู่ในถังขยะอุ้ย
สาม
ถังขยะ
ทำไมอันนี้มันกลับหัว
เปิดไม่ได้
เรื่อยๆโอ้อันนี้กระตุกไม่ได้
พี่เลยไม่หยุดเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอันนี้มันกลับหัวเต็มไม่กลับหัว
ไม่รู้
ไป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 
ประตูนี้ยังไม่ลอง
ดูหน่อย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 
ดูแล้วอุ้ย
โอเคด้านบนสุด
ชั้นบนลิงกังก็
ได้คนสุดอุ้ย
เฮ้ยถุงถุงถุง
ทุงไปสามคนละ ทุง
ทุ่งซาซาซาอูรุ
เมื่อกี้ตามาอยู่ตรงนี้
ตัวนั้นเห็นหน้าไหมเมื่อกี้
เอาตาไปอยู่ไหนอะเมื่อกี้ตายังอยู่เลย น้องอุ้ย
โอ้โหมาแล้วจ้า
ใครไม่หยุด
หน้ามัน
ใครไม่หยุดนิ่ง มาอยู่ตรงนี้
มันมาแล้วนะ
ใครไม่หยุดนิ่งเลยเปิดประตูให้หน่อยใครไม่หยุดนิ่งโดน
ไหน เปิดประตูเหรอ
เอาเตไม่
ตอก
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เอา
อย่า
อย่าไม่เอากลัว
ถ้าดีซะด้วยวิน
มันไม่อยู่แล้ว แต่กับพี่แบบนี้ไม่น่ารอดอุ้ย
ใครไม่หยุดนิ่งโดนตก
แต่พี่แล้ว
เชิญ โดนตกนี่ อย่า
โอ้โน
กูยกยิกมึง
อย่ามาอย่า
เว้ขอเล่นด้วยนะ
ตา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 
มีตาอีกมีตาอีก
มี ไหน
มีอีก
มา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 
เร็ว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 
โอ้ยใครมาโดนถู
พี่เลยนะเจ้าทำมึงโดนโอ้โห
เข้าห้องเร็วเข้าห้องเร็ว โอ้ โอ้มา
มึงโดนขอดูหน่อย
โอ้
ขึ้นมาแล้วจ้า
ใต้ดินใต้ดิน
โดนตอกเหรอ
เธอไม่ยอมกินยากินยา
อย่า อย่าทำ
ไอ
กล่องเปิดกล่อง
อย่ากล้องก่อน
กล่องมันไม่มี
จะกล้องทำ
เปิดกล่องบอกให้เปิดกล่องกล่องมันไม่มีเปิดกล่องเปิดกล่อง
เอลิ ลูก ใช่ใช่ครึ่งแก้วตาตา
อ๋อ
เปิดกล่องตรงนู้นตรงนู้น
กดน้ำให้ก่อนหิวน้ำ
มันไม่มี อ๋อนี่ไง
เปิด จริงมันไม่มี
อ๋อมันมี
ไม่
เอาล่ะเธอนี่เจออะไร
ปิดประตูก่อนเพื่อความเรียบร้อย
แพ้ ไปดีกว่า
มันมาทำไม
โอ้ย
เอ๊ะไปดูไปบนสุดสิ
มาสุดเหรอ
ขอดูหน่อยอยู่ไหน
เอาก็เลย
ใต้ดินเดี๋ยวอันนี้ของใคร
โอ้ยมันอยู่ข้าง
ไหนอะตาน้องมาหรือยัง
มันมาเร็ว
มาแล้ว
ไหน
นี่มันมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ตายแล้ว
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งไป
ทำไมมันกลับหัว
เก้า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 
ใช่น้องเข้าห้องได้ไงมันกลับหัว
เอา
เดี๋ยวเอามา
หัวด้วยลูก
เมื่อกี้มันมีถุงข้างนอกเราเห็น
เออ
ใช่เราเห็นโอ้กับหัวอีกแล้ว
ไม่ตาย
กระสือหน้าม้านั่น
น้อย น้อย หยิบขาหน่อย ตั้งไว้ อยู่ในสูเจอไฟ
ส้วมเหรอ เปิดสูส้วมแล้วเปิดได้อยู่เหรออ๋อ
ไหม มีถุง
พี่ถุงด้านใน
ระวัง
เฮ้ยได้แล้ว
ลงไหมลงไหม
ห้าโอ้ยหก
ถ้าลงไปเดี๋ยวตายนะ ไม่มีใต้ดินแล้วพี่
เราไปชั้น
ชั้นใต้ดิน
เดี๋ยวมัน ของมันสั่นของมันสั่น
ไอ้ แมลงสาบ
หนู
เฮ้ยทำไมหนูลอยฟ้าได้อะ
ฮะ
ก็หนูสอบได้เลย
ก็ดูแบบกับหัวไง
เอาของลอยฟ้า
มันไม่มีเลย ก็ดูแบบกับหัวไง
ใครตด เงย
เอายืนถุงเท้า
เอาไปกี่ถุงถุงมา
ใครตัวนี้
เมื่อกี้มันอยู่
ไม่ตดอ่ะ
วิ่งคนตะคุเมก
ไม่รู้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ให้มัน
เกิดอะไร
โอ้ยพี่
อย่าพูดอย่า เดี๋ยวขอดูของก่อน
เดี๋ยวให้โดนัทเล่นก่อนตา
เฮ้ยอย่าพี่
เอาโดนัทเล่น
พี่ออกไประวังด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ออกไปเดี๋ยวเผื่อเจอ
ก็ บนสุด
มันอยู่บนสุดเลย
เอ้ย
มันลงมา
เป็นดาว
กดดูว่าตอนนี้มันอยู่ชั้นไหน
ทุ่ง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 
เฮ้ยแล้วจะรอ 8แล้วได้8อันแล้ว
ลงลงลงซาซา ถ้าในเกมนี้มี ถ้ามี
หนูลอยฟ้า
อันนั้นอ่ะ พอปีสีพอปูอะไร
ต้นนั้นจำที่โดนัทพูดได้ไหมหนูลอยฟ้า
พีพีพีอะไรกระสือ ใช่
ขอ
หนูลอยฟ้าได้ไงโดนัท
แต่ เราดูมุมนี้ก็
ขอดูหน่อยก็ไปเลยนะเนนะ
ทำไมของลอยฟ้าและถุงลอยไม่ลอยฟ้าแล้วเราเดินกับหัว
ดูด้วย พี่งั้นเราขอเล่นโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
ทำไม
ได้ไหม
ทำไมเราเดินกับหัวล่ะ
11แล้วนะ
เปลี่ยนไปไหน
12
12
เดี๋ยวมันมาดูซิว่ามันอยู่ชั้นไหนแล้ว
คาเต้ ดูไม่ได้แล้วน้อง
โอ้มันเหลือศูนย์ไม่พอมันต้องเพิ่มอีก
หนึ่งอย่าง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเก็บตา เก็บตาแล้วก็ดู
อุ้ยมันกำลังลงล่างพี่ขอวิ่ง
วิ่งก่อน
สายฟ้าเล่นโทรศัพท์เยอะไม่ดีนะลูก
ไปก่อนแล้วค่ะ
12พี่ได้12แล้ว อ่ะหนูให้ใครเล่นต่อดีพี่เล่นต่อ
ผมไม่เล่นแล้ว
ขอให้ชนะถ้าชนะแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าชนะมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นี่เจอแล้วมันเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน
มันกำลังลงมามันกำลัง
ไปดูดิ
ไม่ พี่หนูอุตส่าห์เก็บนะ
เดียว
พี่อุตส่าห์ผม
พี่มันอยู่ชั้นนั้น
นอนนะ
พี่ ไปไหมเอาแล้ว อยากไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เข้าไป
เพราะอะไร
พี่
เพราะว่า
ขอ
ตื่นเต้นมาก
เยอะ
เปิดประตูมันเลยเปิดประตูให้มันเข้ามา
อย่า ไม่
กลัว
สายฟ้า แม่มาเร็วจ้า
เปิดประตู
ไหนว่ามันอยู่ฝั่งไหน
ถ้าเกิดมันเข้ามาได้
ฟ้าเชิญครับสวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนแล้ว bye bye เดี๋ยวเราค่ะ
ไหนดูดิ
เกือบเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดเข้ามานะ
กลัว
ตลกเลยนะ
เอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไฟกระพริบ มาสิ
เดี๋ยวเราก็ไปเรียนรู้ไหมเอาไหมเราต้องไปหาต่อ
มันต้องเพิ่มอีกอ่ะเพิ่มอีกไหมอ่านเพิ่ม
เพิ่มดูโฆษณา
3โอเค
เฮ้ยทำไมเร็วจัง
มันมี
บนสุดไปที่บนสุดดิ
บนสุดเก็บของหมดยัง
ไม่หมดดิ
ไม่หมดชีก็เราต้องไปบนสุดดิ
อยู่ไหนอะ เฮ้ยเราอันสุดท้ายรออีก1 นาทีว่ามันจะมาไหน
ไปเลยไปบนสุด
ไม่ไป หาด้านล่างก่อนดิพี่ใจเย็น
ถ้าเกิดว่ามันมาโอเค ถ้าเกิดว่ามันมา
แม่ตัง
ไปเก็บตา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 
เก็บตาไม่เก็บอ่ะ
กลัวจริง อุ้ยมันกำลังลงมา
มันกำลัง
อ๋อไอ
ลงแล้วสิลงแล้วสิ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
13แล้ว ขอดูต่อ
อันสุดท้าย
อย่า
ขึ้นไปด้านบนสุดไหม
ไม่เอาแล้วถ้ามันขึ้นมาทำไงอ่ะ
ก็หาห้องดิพี่
เดี๋ยว
พี่ขอหนดเล่น
ดูนะดูดูคอยดูด้วย
มันไปยัง
วิ่ง
วิ่ง
เดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวดูดิ ระวังมันเข้าห้องมานะระวัง
ทำไมไม่ออก ทำไมไม่ออก หนูวิ่งได้ไหมหนูวิ่งแล้วก็ขึ้นไปด้านบนอ่ะ โอ้ยหนูกลัว
มันเดี๋ยวมันจะมา
ไม่มีว่ะ
ขอเพิ่มได้ไหมเพิ่มไม่ได้ต้องไปเพิ่มด้านใน เพิ่มด้านในพี่ถ้าผีมันเข้ามา
นี่มัน
ได้ดูโฆษณา
ก็อะไรอยู่แล้วล่ะ
จิบ
วิน่ารักอ่ะ โอ้น่าเกลียดมากมี
น่าเกลียดมาก
ไม่ต้องพูดตาม น้องอย่าพูดตามพี่ดิ น่าเบื่อ โอ้โหไม่ใส่มือ โอ้โหสีผิวก็ดำ ผมก็ออกจากเตียง ไม่ระบายอ่ะ ไม่อยากระบายอ่ะ
ก็ไม่ต้องระบาย
ไก่มันเฮ้ยอันนี้เล็บลิ้นเหรอ
ก็
เจ้าเหรอ
ก็ตอนนี้
กะ
ตรง
กะกะ
อย่ารดน้
ดูสามมันไปไหนอะ
ำทำไมมันไปเร็วเกินอ่ะกระสือไปเร็วมาก
อย่าบอกนะว่ามันรู้ว่าเรามีของเยอะ
อย่า
อ๋อ มันได้กลิ่นเหรอ
เฮ้ยไอ้ไก่ใจเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเก็บ
เมื่อกี้ไก่ใจตัวนู้น
โอ้ยด้านบนด้านบน
ด้านบนน่ะยังรอดอยู่
ไปด้านไป
ไป
เราไม่เอานะพี่ไม่เอานะไม่ไปแล้วนะ เพราะว่า
แล้วให้ฉันเล่นให้มา
มาเฮ้ยจะถุง
จะถึง
สี่แล้ว
ฮะ
4 14
เราต้องอยู่ข้างล่าง
เต้เหรอก็ไปจิบ
ไฟกระพริบ
เดี๋ยวมันมา
ช่วยกูด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
ใครพูดไม่พออ่ะ
ไปสิ
ไปไหน
น่าจิบห้า
ไปไหน
เก็บตาก่อนไป วิ่ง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  ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าวิ่งอ่ะ จำ ไปเลย ที ระวังผิด ไปไหน อยู่ไหนอะ
มันเลี้ยวเราเห็น
อยู่ มันมา
วิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
อู้มันมาเร็ว
มันมาเร็ว แต่มันเข้าห้องไม่ได้
หนุ่มนะเหรอจ๊ะ อย่าโดนหนุ่มนะหนุ่มนะ
อย่าดูได้ดูได้ดูได้
ไม่
ดูดิ
เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวโอ้
ไปไหม
อุ้ยลิง
อุ้ย
เออลิงเต้นอะโจจัส
นิว ไอ้นิว
เบาๆ ช่องรอยกล้าม
ตลกหรือน่ากลัว
อุ้ยอุ้ย
า อู้
ตลก
ใช่ไหม
แตงโม
หรือน่ากลัว
เฮ้ยน่าเล่นน่าเล่นมากเลยใช่ไหมแต่
แต่กันใน แต่ในกันในกันในในในเอาเสื้อนี้ไป
อุ้ย เอาเสื้อนี้ไป
แล้วก็มีขี้หมาอยู่ในนั้น
เราแอบย่องเข้ามาในห้อง
เอาขี้หมาใส่ลูกเอาขี้ เออ
ก็กัน
อ้ายเขาคิดเอง
เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยม
ขี้
<laughs>
ไว้ขี้ แกขี้
ทำไมมันไปเร็วจังอ่ะ
หนูก็รู้สึก ฉันบริสุทธิ์อีกแล้วฉันจะได้เก็บไหมวันนี้ มีไหม
พี่เปียมกลับบ้านลูก
เดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อน
กองข้าวหนูอยู่ไหน
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยทำไง
ไม่ต้องเป่า
เอากลับบ้าน
น้องอย่าพี่ถุง
ไหนอ่ะอ๋อ
16เลี้ยว
ถุง16เหรอ
อ่ะฮะ
รีบเก็บเร็วเดี๋ยวจะได้ผ่าน
กลับบ้านกันแล้วจ้ะ
มันมีอ๋อมันต้องเอาในนั้นเหรอ
ช่วยด้วยมาเร็ว อยู่เนี่ย
ก็ไปไหมก็ไปสิก็ไปจ้ะ
หามาตั้งนาน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน แล้วก็โทรศัพท์กู
เกือบแล้วเมื่อกี้
แล้วพี่ก็ต้องตรงนี้ ขอ
<laughs>
อืม
อย่านี่น้อง
18
คาปูชิโนอาซาอา
เดี๋ยวดูนี่เท่าไหร่นะ18
18อะไรพี่29
ไม่ค่อยชอบชอบเสียงดังใครมารถใครรถใครเทนมันชอบเสียงดังไงเทนไม่น่าจะรูทรงไม่น่าเสียงดังนะรถใครนี่เวลามันเล่นเกมสุดยอด
พ่อใครเอ่ย
แล้วทำไมอ่ะ
ดูดูดูที่เก่ง
รถพ่อใครนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ช้าโอ้ my god
มาเร็วมาก
ไม่รู้เหมือน
เออมันมาเร็วนี่
เราเว็บไปเลยไหมเว็บไป
เว็บไปเลยเว็บไปเว็บไปเพื่ออะไรล่ะ
ลูกครับน้องขยับไปหน่อยมีที่เป็นสมัครเรียนนะน้องขยับ
ไม่กล้าไปอ่ะ
พ่อมาแล้วครับ
พี่เว็บไปด้านบนได้หน่อย
ไปด้านบนเหรอ
เออเดี๋ยวหนูหาของ
เดี๋ยวคนตีมันไปนั่น
มันไปฝั่ง
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
กระสือเองไม่ไปหรอกไปข้างใน
แต่งตัวที่เหล่มากไม่ว่าหน้าตาสวย
พี่อยากเล่นอ่ะพี่ขอเล่นได้ไหมอะไร
ไปดูสิ
ไม่ พี่จะทำเองไฟมันกระพริบอยู่เห็นบ้างไหมเห็นไหมวิ่งวิ่ง
เ
เฮ้ยพี่มันมาเร็วมันมาเร็วมากมันมาเร็วมาก
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวพี่ให้ดู
โอเค bye bye ข้าวหนูอยู่ไหนหนูเล็ก bye bye ค่ะ
พี่อยากเล่นอ่ะ
นี่แหละ
นั่นอ่ะ
ระบบเหรอ
อือฮึ
นี่ก็เข้าระบบสิ
นี่มันจะโทรศัพท์พี่
ทำไมพี่ไม่เอาโทรศัพท์มาล่ะ
พ่อไม่ให้เอามา
พ่อไม่ให้หรอพ่อไม่ให้หรอ
อีกนานลูก
ใช่
กลับด้วยลูกลูกกลับกับหนูเล็กด้วยในกระเป๋าหนูเก็บโทรศัพท์ก่อนเลยทิ้งกลับบ้านอ่ะน้องเก็บฟ้ามันจะผ่าเอาไหนโทรศัพท์กระเป๋าน้องอยู่ไหนน้องเก็บก่อนได้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่รอดาวน์โหลดหน่อย
ในกระเป๋านะคะ
ดูนะเอากระเป๋านี่หน่อย
รองเท้าหนูอยู่ไหนอีกนะ
แม่ยังไม่ทักมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทักทีเดี๋ยวค่อยโทรไป
จะเล่นให้ชนะก่อนใช่ไหม
อืม
ว้าว